ลาก่อน
เฮีย
เชียร์ใครครับ
นี่
เปล่า คนร่วมดู
ไอ้ดีถ่ายไปแล้วไอ้ดีถ่ายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เชียร์ใคร เชียร์ใคร
ไม่บอก
อ๋อ
พี่กระเทยทั้งหลายแหล่
ทุกห้องไปเลยอ๋อใช่ Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you.
To you Happy birthday
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday อธิษฐาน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 อย่าอธิษฐานเยอะเค้กมันน้อย คำอธิษฐานได้ก้อนเดียว
เมื่อกี้เทียนดับเลย
เอ๊ กูอีซีโปะมากอ่ะ
โป๊ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ถ้าลากกูลงนะ กูด่าแน่นอน ขอให้พี่จิมมีความสุขมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ทำงานในวันเกิดทำงานตลอดไปจ้า Happy birthday นะหมอ
ครับ ลากได้ดีโทรศัพท์ให้
เฮ้ย โดนเขาแล้ว แกล้ง
Coconut Coconut
ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
สวัสดีครับหัวหน้าภูผา
เตรียมพร้อมสำหรับวันนี้
อ๋อข้างหน้าถึงแล้วใช่ไหมพี่ออฟ ข้างหน้าถึงแล้วใช่ไหม
ไว้มอง
อ๋อสุดนู่นเหรอ สุดนู่นเหรอ โอ้โห
ช่วยดู
Congrats ครับอุ้ยยิ้มหวาน
ปีหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่
<laughs>
แล้วทไวไลท์ค่อยมาลุ้นกัน
โอเค จ๊ะเอ๋ <laughs> เดี๋ยว